สรุปเรื่องเด่นใน week แรกกับ VCT 2023 Pacific League มาเริ่มกันที่ข่าวแรกกันเลย เจ้าบ้านเกาหลีฟอร์มเดือด เก็บชัยชนะไปได้ถึง 3 ทีมด้วยกัน ในคู่เปิดสนามในรายการ VCT 2023 Pacific League Zeta Division จากญี่ปุ่น เจอทีมเจ้าบ้านเกาหลีอย่าง DRX เกมนี้เนี่ย DRX ชนะอย่างสบายไปด้วยสกอร์ 0-2 ซึ่งจุดที่น่าสนใจก็คือการที่ DRX เนี่ยเอา Foxy9 ที่เป็น Six Man เนี่ยลงมาแทนบัส แต่ก็ยังทำผลงานส่วนตัวได้อย่างโดดเด่น และผลงานทีมก็ยังดีมากๆ ไม่มีใครฟอร์มต่ำกว่ามาตรฐานเลย สมกับการเป็นเต็งหนึ่งในรายการนี้ มาถึงทีมที่ 2 อย่าง T1 ก็เก็บชัยชนะไปด้วยสกอร์ 2-1 เหนือ Global Esports แบบไม่ง่ายนัก ถึงใน map แรกอย่าง Pearl เนี่ยด้วย skill การยิงและการ fight ไปจนถึงการ retake ที่ทีม T1 เนี่ยทำออกมาได้ดีกว่าอย่างเห็นได้ชัด รวมไปถึง skill ส่วนตัวของ player อย่าง Munchkin ที่ใน map Pearl เนี่ยเล่นได้ดีมากๆ ถึงอย่างนั้น GE ก็ไม่ยอมง่ายๆ ระเบิดพลังใน map ที่ 2 อย่าง Haven จนกลับมาเสมอกัน 1-1 แผนที่ทำให้ต้องไปเจอกันที่ map ตัดสิน ซึ่งมาถึงใน map ตัดสินอย่าง Lotus map นี้เนี่ยสู้กันได้สูสีมากๆ แต่ก็เป็น T1 ที่ได้ Zeta และ Saya player ที่กำลังเข้ามือเนี่ยพาทีมคว้าชัยไปในที่สุด มาถึงทีมที่ 3 อย่าง Gen.G นะฮะ เป็นทีมที่มีทีมเวิร์กในการเล่นเนี่ยดีมากๆ ในจังหวะการส่งของจังหวะการใช้ skill และผู้เล่นที่โดดเด่นของ Gen.G ไม่ว่าจะเป็น King c o v i a หรือ Meteor เนี่ยมาโชว์ skill play สุดโหดในหลายๆช็อต อย่างเช่นช็อตนี้ ทำให้ Gen.G เนี่ยปิดงานไปแบบไม่ยากเย็นด้วยสกอร์ 2-0 map นั่นเองฮะ มาดูในข่าวที่ 2 นะฮะ การเปลี่ยนผู้เล่นทั้ง 3 map ของ Talon Esports นั่นเอง ถ้าให้พูดถึงคู่ที่ทุกคนต่างตั้งตารอดูกันมากที่สุด ก็คงจะไม่พ้น Talon Esports กับทีม Secret ในนัดการแข่งขันแรกของทั้งคู่ Talon เนี่ยเปิดสนามด้วยการเปลี่ยนแปลง line-up จากที่เคยเล่นมาในหลาย ๆ ทัวร์ โดยเอา Sushi Boys ออก และเอา Six Man อย่างปฏิมาแทนใน map แรกอย่าง Ascent ซึ่งเจ้าปฏิเนี่ยได้หยิบ Sage มาเล่นทำให้หวนนึกถึงปฏิเมื่อ 2 ปีที่แล้วที่เคยเล่นให้กับทีม X10 ใน line-up นี้ เปิดเกมมาทาง Talon เนี่ยได้เป็นฝ่ายบุกก่อนนะฮะ แต่ซึ่งใน 2 ราวแรกนั้น กลับกลายเป็นทางฝั่งของทีม Secret เนี่ยที่ได้ออกนำไปก่อน 2-0 ราว โดยเป็น Flawless ของทางทีม Secret ซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่าทาง Talon เนี่ยไม่สามารถตัดตัวผู้เล่นของทางทีม Secret ไปได้เลยทำให้ทีม Secret เนี่ยได้ win ใน 2 ราวนี้ไปแบบเฉียบๆมาถึงในราวที่ 3 ที่เป็น full buy ของทาง Talon Esports ในราวนี้เนี่ย Talon พกความมั่นใจมาเต็มเปี่ยม พร้อมด้วยอาวุธที่ครบมือ Talon จึงตัดสินใจเล่นแผนแบบดุดันตามสไตล์ของ Talon ที่ทุกคนรู้จัก โดยในราวนี้นั้นทาง Talon เนี่ยเลือกที่จะตี site A โดยให้เจ้า garnetS เนี่ยเข้าไประเบิด site แบบทะลุทะลวง จนทำให้ในราวนี้เนี่ยสามารถเก็บ win กลับมาได้ แต่ถึงอย่างนั้นนะฮะ Talon ก็ยังมีมุมผิดพลาดให้ได้เห็นกันอยู่ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการยิง บวกกับการที่ทีม Secret เนี่ยเริ่มจะจับทางได้ และแก้แผนได้ดีกว่าทาง Talon อย่างเช่นเมื่อทีม Secret รู้ว่า Talon จะเข้าทำตรงกลางบ่อยๆ ทีม Secret เนี่ยก็จะส่งทั้ง Jett ทั้ง KAY/O และ Sova เนี่ยไปสู้กลาง โดยไม่ยอมให้ Talon เนี่ยเล่นได้ง่ายๆ มาต่อกันในครึ่งหลังนะฮะ เริ่มมาในราวแรกของครึ่งหลังเนี่ย ทีม Secret เลือกที่จะบุกเข้า site A และเป็นทางฝั่งของ Talon เองที่เก็บไปได้ก่อนถึง 3 คนทำให้ทางทีม Secret เนี่ยเหลือตัวผู้เล่นเพียงแค่ 2 คนเท่านั้น แต่ด้วยความผิดพลาดของทาง Talon ที่ไม่สามารถเข้าไปปิดคิว Jett ที่รออยู่ใต้ rafter ได้ทำให้โมเมนตัมเกมเนี่ยตกไปอยู่กับทางทีม Secret และโดนสวนกลับมากลายเป็นเสียเปรียบ ก่อนที่จะเหลือเพียงแค่ครูซคนเดียว แล้วเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นจนได้
Has time. And it comes down. Oh my God! The Samurai Chop!
หลังจากนั้นรู้สึกได้ถึงความแปลกๆของทางทีม Talon อย่างเช่นในบางราวที่เหลือเยอะกว่า แต่ก็ไม่สามารถ retake ได้ หรือมีสถานการณ์ที่ไม่น่าพลาด โดยเฉพาะช็อตนี้ที่ปาติเนี่ยตัดสินใจเล่น outplay โดยการวาง wall และจะออกไปเล่นใน smoke แต่มี KAY/O อย่างอินวี่เนี่ยเข้ามาเล่นใกล้ก่อนอยู่แล้วทำให้เสียปาติไปแบบฟรีๆ สุดท้ายแล้วด้วยความผิดพลาดของทางทีม Talon เนี่ยและบวกกับความยอดเยี่ยมของทางทีม Secret ทำให้ Talon เนี่ยแพ้ใน map แรกที่ตัวเองเลือกมาไปถึง 13-5 ราวบอกได้เลยว่าผิดคาดกันหมดนะฮะ เพราะใครๆก็คิดว่า Talon เนี่ยจะสามารถเอาชนะทีม Secret ได้ แต่กลับกันเป็นทางทีม Secret นะฮะเตรียมตัวเตรียมแผนมา และทำได้ดีกว่า Talon ในทุกๆทางอย่างปฏิเสธไม่ได้เลย และมีสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจคือ Talon เนี่ยมีการเปลี่ยนตัวผู้เล่นระหว่างการแข่งขันใน map ที่ 2 ที่เอาซูชิบอยส์มาเล่นแทนจิตบอยส์และเปลี่ยน comp ไปเล่น2 controller และเลือกให้ปติเนี่ยเป็น controller คนที่ 2 อย่างฮาร์เบอร์ใน map Icebox และผลลัพธ์เนี่ยเรียกได้ว่าออกมาได้ดีมากเลยนะฮะกับการที่เอาซูชิบอยส์กลับมาลงเล่นในทีมชุดหลัก ความปราณีตและความใจเย็นในการเล่นมีมากขึ้น จากเดิมที่เป็นวัยรุ่นสายซิ่งระเบิด site กลับกลายเป็นการเล่นอย่างใจเย็นและเนียบขึ้นทำได้ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ส่งผลให้ทีม Talon เนี่ยจบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์ 9-3 ราวนั่นเองฮะถึงในเกมการแข่งขันจะตึงแค่ไหน แต่ก็ยังมีช็อตฮาๆให้ได้เห็นเหมือนกัน อย่างเช่นช็อตนี้
Just to catch him as well, and it actually tags two of them, but here comes Jesse.
ในราวนี้นั้นฟ็อกโชว์เก็บ 4 ไปแบบ clean ๆแต่ถึงอย่างนั้นนะฮะทีม Secret ก็ไม่ยอมง่ายๆ จนกระทั่งโค้ชซุดของทาง Talon เลือกที่จะ pause แก้เกม และบอกได้เลยว่าเห็นผลทันทีนะฮะ ในราวปิดเกมของทางทีม Talon ที่มีเพียง Sheriff และเลือกที่จะเข้าทำใน site A Talon เนี่ยได้เลือกที่จะส่งปาติเนี่ยเข้ามาวาง spike บีบให้ทางทีม Secret ให้เข้ามา retake บวกกับการใช้ ultimate ของปาติอย่าง Reckoning ของ Harbor บีบพื้นที่ของผู้เล่นทีม Secret ให้ออกมาโดนตัดทีละคนทีละคน และปิดเกมไปด้วยสกอร์ 13-8 ราวแบบสวยๆ ด้วย Thrifty ส่งผลให้แต้มเนี่ยกลับมาเสมอกัน 1-1 แผนที่ และไปตัดสินกันใน map สุดท้ายอย่าง Fracture
13-8.
และใน map ที่ 3 Talon เนี่ยได้เปลี่ยน line-up อีกครั้ง เป็นครั้งแรกในการแข่งขันที่เปลี่ยนผู้เล่นไม่ซ้ำกันเลยถึง 3 map และผู้เล่นชุดนี้ก็เป็นชุดที่แข่งที่ VCT Lock-in ทำให้ทุกคนเนี่ยต่างคาดหวังว่าจะมาปิดเกมในซีรีส์นี้ได้ แต่ผลลัพธ์เนี่ยกลับไม่เป็นอย่างที่คิดไว้ใน map Fracture นี้วิธีเล่นของ Talon เนี่ยแปลกไป อาการจะคล้ายๆใน map แรกที่ทำอะไรก็ไม่ดีไปหมด โดนไปถึง 9 win รวด และตีกลับมาได้แค่ 2 ราวทำให้จบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์ 2-10 และเป็นทางทีม Secret เองที่ทำได้ดีกว่ามากๆในทุกๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นการยิง Timing ทำให้จบไปที่สกอร์ 3-13 และเห็นได้ชัดในหน้าสถิติว่าทีม Secret เนี่ยเข้ามา post plant ได้ถึง 10 ครั้ง และสำเร็จถึง 10 ครั้งด้วยกัน ซึ่งทาง Talon เนี่ยไม่สามารถกันเกมบุกของทางทีม Secret ได้เลย ถึงในแมตช์นี้นะฮะทาง Talon จะแพ้ไป แต่ถ้ามองในแง่ดีเนี่ยการแพ้ในครั้งนี้อาจจะเป็นการบ้านชิ้นสำคัญที่ทาง Talon เนี่ยจะต้องเอาไปแก้ไขให้ได้ เพราะการแข่งขัน VCT 2023 Pacific League เป็นการแข่งขันในระยะยาว ซึ่งการเจอปัญหาตั้งแต่ต้นเนี่ยจะมีเวลาให้ reset แก้ไขกันเยอะขึ้น สุดท้ายนี้นะฮะอยากให้ติดตามเชียร์หนุ่มๆทีม Talon ไปด้วยกันนะครับผม ซึ่งการแข่งขันนัดต่อไปจะต้องเจอกับทางทีม T1 ที่เป็นเจ้าบ้าน วันที่ 1 เมษายนนี้นะครับผม อย่าลืมไปดูกันด้วยนะฮะ ไป